บอสสบายดีพี่น้องลงเมืองนะเอาในเมืองพี่น้องเลยไปซื้อเครื่องสายนะระหว่างทางไปพี่น้องเออยิ้มฝนนี่นะทุกนิดนึงนะโอ้เบิ่งทาง แถวข้างหน้ามันก็เป็นนองพี่น้องเอ้ยตะลุบตุกต่อมายห้ทำฝนนี่นะลำบากแน่หน่อยนึงเลยข้างกระมืนอยู่บางกุ้หินนี่ก็ข้างก็เติมเงี้ยพี่น้องวันในบ้านเขานะข้างทางสถาบันก็เบิ้งต่อนาพี่น้องทางโคตรชนะเลยทางนี้บอกโ้างก็ เออออย่อ่อยอแล้ยนย้มาอนบานถานออกแก้วแลวพี่น้อง bát than nó lại này đây qua wow, bài, bài đây ơi chắc sau 5 km, km nhang hòn đồ hình มาฮอดตลาดงเตนแล้วบ um um ้านี้ไปหาเบิ้งแบบก่อนมาตันี็มึงมาเอาเผื่อเมื่อี không chỉ luôn hết rồi nè nó mà vẽ gìn phơi gìn cà phê Còn phe nón đấy nó băng thang mờ để gìn thau như ta coi mà phe nón đấy gìn phơi gìn ไม่ได้กินยเยอะเิ่ไมไหร่กินยู่ตลาดหรือบ้านนี้ปรุงกำลังปรุงทางหาันพ่กก็ขายทางปิ้งมาแล้วบ้านนี้พี่น้องเอ้มามาแบบบีปรุงกแ็แซ่บได้ เตินแซ่บค่ะคุณเอาเผือเลยมีปรุงแซ่บกล้วยเตี๋ยวเนาะพี่น้องเนี่ยแต่แซ่บเลยนะอร่อยสิเอาแบบน้ำตาลหลเลยพี่น้องเว้ยมักเพชรเน่เย่ะสูเอาแบบน้ำตาลหลนั่นานี้มีอยู่

็อยากกินข้าวแห้งน้ำเปล่าน้ำเค็มนม้ำส้ม,อมโอ้มีมะกี อันใดลมากแต่เซอร์ข้างมาอือม,อออออมอีม,าม,ามาักน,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 นี่คิดนีมีมีมักอันี่แหละพี่น้องเอ้ยมาๆมาลูโดดเอาวไหมคิดไม่ถูกยังเป็นนี่พี่น้องกินเฟอร์กินกาแฟไปแล้ว,ลวกะ เดินทางต่อเนีพี่น้องเมื่อแล้วมันนี่ไงพบพอเดี๋ยวอยู่ตะเฮิรดแล้วมันีระวังแคลนทางกับสีท้ายเฮ้ยพ่อแม่พี่น้องเพิ่งในเบิ้งน้ำน,นี่นะระวังทางมือนะี่มันละเป็นเอเลอร์มันละโหดคือขาหมาบา่มาฮ่าเถินเลยพี่น้องเลยบ้านี้ระวังทางมากก็ไม่ได้ท่ายเฮ้ยพ่อแม่พี่น้องเบิ่งซ้ำนะเพราะว่าฝนมันตกเยอะตกพี่น้องนหนแก่กองเบิ่งนี่ก็เป็นดอกไผ่ นกไฟโซลาเซลเลยซื้อมาหกหกเซนหกเซนเศร้านะหกนแปดหกนแปดนนะนี่ันี้อันนี้เปิดปิดเปิดนี่ก็คือแบตแบตมานี้ เ้าสี่สิบหกสิบเป็นไฟซากแบตีิเลอร์ก็ได้เลยซากโทรศัพท์นี่ก็ได้พี่น้องนี่กรดอกไฟแถมมาส,สองดอกดอกไฟมันปิดเปิดปิดเปิดนี่แหละ มันกับแพ่นมันโอ้นักขนาดเลยแผ่นมันนี่บดได้เลี้ยงแล้วพี่น้องบานนี้นี่กับแบตสำรองแบตสำห้องนี่ก็ห้าแสนจ็ทแบตสำหรับ ได้ขึ้นป่านะ่มีพี่น้องได้แต่คอซากน้ำมุ้ง่ด้ก็ซื้อมาไว้คอใหญ่ใจดีเพิ่นโอนมาเฮอแล้วก็มีไหวแก๊สหนึ่งข้านมซื้อข้าวไปกับลูกสาวอกินย่างเดียวมันก็โคมเออโคมนี่เนาะโคมนี่กะ แสนหนึ่งโคมนี่นึกว่าเก้าสิบก็จะเก้าก็ได้แหละแสนหนึ่งละโคมนี่อ่ะโีมซื้อสีขาวแล้วบ่นี้มักสีขาวล่ะ ก็ยังเต็มอยู่ไปสักแมไปก้านได้เลยนำ่รเลยโหพ่อค้ามามาปูกับขินขินกะอามาไซแน่มาปูแน่นี่กับสิบพันบ่ห้าสิบพันนี่กับเจ็ดสิบห้าก็รวมมัดกะ ล้านกว่าแล้วพี่น้องเลยลงเหมดน,นี่ก็บหกแสนแปดนี่ก็บห้าแสนปลายห้าแสนเจ็ดเพิ่มนี่ก็บแสนหนึ่งนี่กัเจ็ดสิบนี่พร้อมนี่พร้อมแต่ว่ายังไม่ทันได้ซื้อเนาะเพราะว่าเอารถจักไปไม่ได้ซื้อซ้ำพยาย่างแล้วก็ แฮ้วอันเสื้อแห้วดักหนูกะเพราะว่ารถมันเต็มละมาซื้ออยู่ตะบ้านเน่ากัยังหลายแนวอยู่ได้มีครบนี่กะฟองปลากับไข่กะทางมันกะยะแน่มีแต่ขี้ตมทังม้งหมดกะไม่ได้ถือมาซ้ำยามมนแตะไข่กะซื้ออยู่บ้านเนานี่กะต้อนหน้าฮืดน,น,นะพี่น้องท่ากะ อันนั้นมาฟักมีง้ควายเจ้าของดินเนี่ยอันนี้ก็ผู้เดินเขาต้นนั้นแหละข้างในพู้นาเข้างูควายกับพี่น้องบริเวณเฮินอันนี้ข้างเฮินนะนี้กับบ่อนเลี้ยงงูเลี้ยงควายคือเดียวได้พี่น้องเลยนี่ ตั้งอีเลิศกับเบมหุงตั้งอีตัววานอันนี้กระคิ้งกุ้มมะนาวตั้งอีเลิศแถวนี้ก็มีอันนี้ก็ดอกไม้ผู้แถวนี้ มันก็นกนกนไม่สังไพ่เส็่อมไปฮั่นตายเลยเบมคิดนะอยู่ห้างนี่ก็เบมคิดกับวานอันนี้กับพี่น้องนี่ห้างพักตะเกาห้างพักเก้าอะไรนี่สิปแปลงเอาตัวนี้แหละปูใหม่ กมกมะเขบกะเคือนนี่เลยนะโกมะเขียบกะน้อยหนาโอ้ตีตาแล้วหนยนี่โอ้ปิดมาบ่มเลยรืแล้วนี่มะเขบก็ตีตาแล้วพี่น้อง <c oughs> นี่ตามันตีเอาอะไรนี่เอาปิดไปบ่มก็ได้ตัวนี้ยังมีที่ตีตาสังเกตง,ง่ายๆนี่ กุกมายมคือคือมาพักน,นี่บริเวณเทินพ่ยางพี่น้องซื้อมาเลยแผ่นห้าสิบพันเพราะไงใจดีเพื่อนให้เปลี่ยนตัวนี้นะมันขาดหมดเลย thằng nương đi gặp khát cơ cắn đấy thằng nương này Tại <laughs> sao thằng tơ đây đó nó Thằng tơ đây rồi Bỏ bị xăm thằng nương đó Thằng nương sẽ hạ hạn hẹn gì nè Nhân tiền cả tiền thằng nương ấy đó Tại sao thằng hơn Thằng hơn vậy là Áo nó có đây Áo nhà áo có đây nè Phải vào nhà hông mì lái Nhà tổ thi hông máng ôm mặt thế Nên nè Nhà của mình nó ngồi Sông con còn cũng như tập cùng nhiều nè bạn đi cả nhàng tè héo nù nè vì nó ơi phần này phần hay xứ, sược, nù nè để khoai cả lông bầy bừng con nè lông bừng mặn gì nè sợ nè lông như ban hai lại mà tới cả khoai à, nó chắc luôn phần ơi à, nó chắc luôn cả tìm là thằng ไฟแสงโซลาเซลล์แน่แก๊ตมีไว้แน่แล้วกะ็เคิ้งขระทุ่มขนมวาสีลงมาตักบาดรปนบาดยัดน้ำหาพราแม่แน่หน้าไฟกะไฟแสงโซลาเซลล์แล้วกะ็ซื้อแบตสำรองแน่เคิ้งแถมก็มีดอกไฟสองดอกพี่น้องเอ้ยพอดีแหละดอกนึงก็ไว้เฮิ่นไว้เฮิ่นไผ่นะดอกนึงก็ไว้เฮนะิ่นญ่ แต่ว่ารุ่นนี้นะคักและแจวแววแล้วรุ่นนี้โอ<ฮ>้นี่มีของแถมไลายนะพี่น้องมีสายซากโทรศัพท์ไอฟโฟนแล้วก็สายซากโทรศัพท์น้อยนี่ก็รุ่นซากรุ่นนี้นะมีเจ้ามีเดอปกตินะแล้วก็สายซากโคมสายซากตัวน้อยสายซากตัวใหญ่มีมัดพี่น้องนะก็มี ของแถมเพินนนะ่นนี่นะดอกไฟนีนี่เวลาเขาจะปิดกันนี่นะนนนอันนี้กัก็คบมุขคบใจเพราะใหญ่ใจดีเพิ่นอันนี้นะตัวเก่านะพี่น้องที่ตายมันมาบ่มีเลยหูบห้างมัน บุญมาเลยละเพราะว่ามันมันเสียพี่น้องเอ้บอจักวิธีไข่ค่อยไข่ออกมาแหละมันคาดมันนี้ละมันรุดนี่ค่อก็เลยเอาเผาเล็กมาแทงนี่นี่กัแมนมาเลยนี่เอาตัวนี้แหละแต่ก่อนนะแต่ว่ามันนี้มีมีแดดมีมีแดดก็มมีไฟเลยกรขอบใจพ่อใหญ่จะดีเพิ่นก็ขเพิ่น มีสุขภาพเข้มแข็งแห้งเออสุขยู่ดีมีสุขนะกอจิงใดก็ได้ซึ่งนั้นสมดังมนโนวังอันว่า่ยไฟฟังยังไม้มีมาตอง <c oughs> นีกลแน่มันโอ้สามารถพังเพลงก็ได้นะพี่น้อง <c oughs> พังเพลงมันก็นได้แต่ว่าตอนนี้มันยังไม่ได้มีไฟพี่ทัได้ซากมัน นี่ทางนามันนี่ก่ะเสพหืมดอกไฟนี่นะนี่นี่เสพกึุ๊ปเขาเลยนี่นี่เรียบร้อยเปิดนี่นี่ก็เป็นมุงซากแบตซากแบตก็ซากได้เธอละสองหน่อยเลยนี่นของพันของที่พันแถมมานะนี่นี่เลย กบมาไปนี่สบายแล้วบ้านนี่ขอบใจหลายๆเดยอพอใหญ่กะยังใกล้แน่เพิ่นให้ซื้อเนาะกับเ็ดกะยังไม่ทันได้ซื้อล่มมันนี่กะล่มทั้งมัดกับมันอยู่ล้าน 4, สี่แสนสี่แสนหกสิบมองน่้ยละพี่น้องเอ้หกสิบพันกะยังเลยอยู่ประมาณว่าง มงนั่นนี่แหละเจ็ดแสนแปดแสนมงนี่เละว่าพ,พ่อใหญ่เ 2, ิ่นเฮ้สองล้านละพ่อใหญ่เิ่นโอนมาเป็นจำนวนเงินสองล้านจีบพี่น้องขอบคุกขอบใจพ่นหลายๆพ่อใหญ่เฮ้ออยู่ดีมีแห้งหมันยังมีมีไฟนะอันนี้นะถ้ามืออื่นซากเลยทดลองเบิง้ง เดชิทดลองเมื่อก่อนมันละทนชําเลอะนะอันนี้อันนี้ก็จะเป็นหูซากมันเนาะนี่คักเนยกะสบายแล้วบ้านนี้พี่นอ้องเลยนักใจพี่นอ้องเลยนี่น้อยกันนักถามเจ้าของหางเขาทนทานไซดีสำหรับนอนให้นอนหน้ากะคักรุ่นนี้นะ มันนี้กะมาดังไฟดังไฟนี่นี่กะโลมีโลมีกินโลมีฮลุสาวพร้อมเพนเยอะนะส่วนหลายฮลุสาวกะคันกินมีแล้วกะมีกินข้าวก็ได้นะเพราะว่ากะคอยกับไปได้เฮ้อแบบกินต่อเนื่องเลยนะบาก,กินแนละ้วแล้วกับบาหมึอกินใช่ไหมนว่าบากระสบก,กับโซสามือ้อละให้กินเท่านึงเพราะว่าก,กินลายกะ มันกับีขับไปเล็กน้อยบาไปแล้วแหละพี่น้องเลยอันนี้ก็จะเป็นทางยางทางเก้าน,นั่นกระเบมาพักได้ขึ้นเหลาเขานี่กะแต่ว่าเหลาเขากะคือว่าแล้วแต่ละปีกับมีมีเข้าใส่มีมีเข้าเซือพี่น้องเลยเพราะว่า อึดเข้านะค่อยกะอึดเข้าอึดนน้ำมีมีเข้าเซอร์กะแต่ก้อนละมีกะประมาณวังซิปกว่าชอบพี่น้อง,งเอ้ยเฮ็ดหน้าได้แต่ละปีนะแต่ว่ามันมีพอกุ้มกินโซงเขา้าพอแม่ย่งพูดแล้วเหลาเขานี่กะแต่ว่าพอแม่แม่เซอแล้วกะค่อยกะไปเฮ็ดงานเป็น ไปให้งานยุ่วีย่งจันแล้วก็มีมีผู้เห็นให้เห็นหน้าแล้วก็ฟะเป็นอันนี้เลยคอยเอาเมียมาได้วังสองปีสองปีสามปีแล้วพี่น้องเว้ยสองปีกว่ายแล้วเอาเมียมานะะถ้ามีเวลาว่างก็เยอะซ้อมแซมแล้วเขานี่แหละแปลงมัน้ามันเื้อเข้าเื้อน้ำได้แล้วก็ทางลุ้มและะ้วก็

ไก่ก็ได้มาเลยพี่น้องเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ไว้แล้วยามสุกเซินพี่น้องเอ้ยมีมีพี่เลยงามขมกักำมังแก้ไขได้เป็ดไก่กันนี่มาเบิ่งความกว้างมันก่อนจับด้วยคือเวกนี้งามสำเร็จห้าสิบพันนี่ à phải đang à, à, con thử bố con thọ à, con à, à, con, à, à, con. vào đây sẽ phẳng này à. À, hai ship quang cơm nào một thốt đấy đây nào Oh, à. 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 à, มิดว่าอยาเอาแผ่นชาห้าสองแผ่นนะครับเบิ้งขิ้นหนึ่งอ่ะตัวนี้แหละอ่ะตัวกว้างขนาดเลยพื้นนี้เขาได้ปูเป็นซาดก็ได้นะกว่าอีกห้องเหนนี่